สวัสดีค่ะ ชื่อป้าอ้อยค่ะ กิตตนันทองวิภาวัน ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สืบพญากุบลอนดินกี บ้านนาแหลม จังหวัดแพร่ค่ะ ตรงนี้เราเป็นศูนย์เป็นสำนักงานเป็นที่ทำการของศูนย์สืบสานกุบลอนดินกีนะคะ ชื่อห้องไม้บ้านดินนะคะกุบลอนคืออะไร กุบลอนก็คือหมวกใบลาน หมวกสานไผ่เย็บใบลาน เป็นหมวกสานไผ่ของคนล้านนา ที่นี่กุบลอนได้มีที่บ้านนาแหลมที่เดียวเป็นแหล่งผลิตแหล่งเดียวในจังหวัดแพร่นะคะกุบลอนก็คือนี่ค่ะเป็นหนึ่ง รูปลักษณ์ของเขานี่คืออัตลักษณ์ของจังหวัดแพร่เลยหนึ่งเดียวในในจังหวัดแพร่หนึ่งเดียวในเอเชียและอาจจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกด้วยค่ะอันนี้เป็นความภาคภูมิใจของคนบ้านนาแหลมนะคะ นี่คือแม่พิมพ์ของกุบลอนค่ะเนี่ยกว่าจะได้หมวกมาหนึ่งใบก็คือเราต้องใช้แม่พิมพ์ตัวนี้เขาเรียกว่ากลุ่มกุ๊บ หรือแม่พิมพ์ของกุบลอนพอเราได้เป็นแบบสานไผ่แบบนี้แล้ว เราก็ เย็บด้วย ใบลาน เป็นเป็นงานสองชั้นนะคะงานสานและงานเย็บเนาะสานไผ่แล้วก็เย็บใบลาน ค่ะ ต้องขอบคุณยายๆเนาะสมาชิกกลุ่มของเรา แล้วก็ตอนนี้นอกจากเราจะฟื้นฟูกุบลอนซึ่งเอ่อเกือบจะสาบสูญไปแล้วเริ่มหายไปจากสังคมชาวนาบ้านเราไปเกือบสามสิบปีตอนนี้คนบ้านนาแหลมช่วยกันฟื้นฟูกุบลอนของเราเราชุบชีวิตตอนนี้ถือว่าเราได้ต่อลมหายใจของกุบลอนได้แล้วนะคะต่อไปเราก็คือ จะฟื้นฟูวัฒนธรรมการแต่งกายของคนแพร่คนเหนือคนล้านนาที่ว่าสวมกุบลอน ค่ะพวกเราใช้เวลาหลายปีมากกว่าที่เราจะชุบชีวิตกุบลอนขึ้นมาได้เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะว่าเราทำยังไงกันบ้างเราถึงสามารถชุบชีวิตกุบลอนจากที่ว่าเกือบจะสาบสูญไปแล้วขึ้นมาได้ค่ะ อันนี้คือกุบลอนแบบดั้งเดิมหลังจากสานแล้วเราก็นำมาเย็บใบลานนะคะที่บอกว่าเป็นงานสองชั้นทีนี้ตอนนี้การอาชีพเกษตรกรรมในในบ้านนาแหลมมีลดน้อยลงในจังหวัดแพร่มีเริ่มมีลดน้อยลงทีนี้เพื่อจะให้กุบลอนได้ เข้าถึงคนทุกเพศทุกวัยเราก็เลยปรับผลิตภัณฑ์ของกุบลอนมา อย่างหลากหลายค่ะอันนี้จะเป็นกุบลอนแก๊ปค่ะ อันนี้จะเป็นกุบลอนกาโลกลมนะคะ กุบลอนกาโลกลมอันนี้จะเป็นกุบลอนแฝดสยามนะคะ มีแบบที่เป็นสานไผ่แล้วก็เย็บใบลานด้วยเราเรียกว่ากุบลอนอินจันหรือแฝดสยามค่ะ นี่เป็นกุบลอนที่เราได้นำมาตกแต่งนะฮะ อันนี้จะเป็นลายดอกแก้วซึ่งเราสามารถเป็นดอกแก้วจริงๆดอกแก้วคือสีขาวแต่เราสามารถทำเป็นดอกแก้วสีส้มสีที่ลูกค้าชอบที่มาทำกิจกรรมในบ้านเราก็คือเลือกดอกแก้วในสีที่เป็นสีวันเกิดของตัวเองนะคะ วันจันทร์สีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วแต่วันเกิดของของตัวเองเป็นอะไรแล้วก็ใช้สีนั้นค่ะ แล้วเราก็มี กุบลอนที่เป็น หมวกนักรบค่ะอันนี้ชื่อว่านักรบสมหวังนะคะ อันนี้เราทำมอบให้ท่านสมหวังพ่วงบางโพอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ที่ท่านมีเจตนารมณ์ที่จะร่วมสืบสานกุบลอนเราค่ะ และนี่ก็เป็นกุบลอนกระเป๋าค่ะเราสามารถถอดหมวกออกมามาใส่เป็น prop ถ่ายรูปก็ได้ใส่กันฝนกันแดดแล้วก็นำกระเป๋าไปซักได้ค่ะ นี่ก็เป็นอีกใบหนึ่ง ค่ะกุบลอน เป็นหมวกหมวกกุบลอนค่ะ เราพยายามทำผลิตภัณฑ์แบบหลากหลายเพื่อที่ว่าจะได้เข้าถึงคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย อันนี้คือเหตุผลว่าส่วนหนึ่งเนาะว่าทำไมเราถึงสามารถฟื้นฟูกุบลอนที่เกือบจะหายไปจากชีวิตของคนล้านนาเกือบสามสิบปีตอนนี้เราสามารถชุบชีวิตขึ้นมาได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุบลอน Art and Craft นะคะ กุบลอนที่เพ้นลายนะ อันนี้เป็นความร่วมมือของ หอศิลป์จังหวัดแพร่ค่ะ ตอนนี้หลังจากที่เราสามารถชุบชีวิตกุบลอนต่อลมหายใจให้กุบลอนได้แล้วตอนนี้พวกเรากลุ่มสมาชิกของวิสาหกิจชุมชนนะกลุ่มใหญ่ๆแล้วก็เราบ้านนาแหลมเรามีความมุ่งมั่นที่จะส่งต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานให้เป็นของขวัญให้กับคนจังหวัดแพร่นะคะเพราะนี่คืออัตลักษณ์แพร่เราจึงอยากจะสอนเราอยากจะเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ถ่ายทอดศิลปะแขนงนี้ศาสตร์และศิลป์ของการสานกุบลอนเนี่ยไว้ให้เป็นมรดกของคนแพร่สืบต่อไปค่ะ
ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มีใครกับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มี